สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์ pick up เลหลังจี้เครื่องรางเข้ามานะครับเราไปดูกันนะครับว่ามีจี้อะไรเข้ามาบ้างนะครับผม มีนะครับอุปกรณ์เขียนแบบพิทักษ์น้ำแข็งนะครับใช้กุญแจ 25 อันไบ Super Dimension ใช้กุญแจ 25 อัน หมวกไทเทเนียมดาวอวกาศนะครับใช้กุญแจ 22 อันแม่มดปิดผนึกใช้กุญแจ 22 อัน บัตรเชิญละเว้นการยกเว้นใช้กุญแจ 22 อันหมวกท้องฟ้าใช้กุญแจ 22 อัน Hellhound Immortal ใช้กุญแจ 20 อันไดนาไมต์ใช้กุญแจ 20 อัน โดรนกักขังเพชรใช้กุญแจ 20 อันบัตรเชิญคอกก้าผู้พิทักษ์อวกาศใช้กุญแจ 20 อันนะครับผม แล้วสามารถทำให้เป็น dark ได้ด้วยนะ นี่นะครับ ใครอยากจะได้จี้อะไรก็จัดกันเลยนะผมเนี่ยอยากจะได้จี้ไหนวะ เอาแม่มดปิดผนึกแล้วกันนะครับเพราะว่าจี้นี้ยังไม่มีนะใบนี้มีแล้ว แปนอันนี้เหมือนขาด dark dark นี่ <coughs> เหมือนจะหาได้แค่ชิ้นเดียวต่ออีเวนต์นะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ตรงนี้ปะ ใช่เลยนะครับ dark นี่หาได้1ชิ้นต่ออีเวนต์ ไปเราไปสุ่มกันนะครับผมมีเพชรอยู่ 12,000นะ จะเอาแม่มดนะครับ <laughs> นี่นะ pick up นะครับ pick up ซื้อแพ็คนี้ 4,500 ปั๊บ ซื้อไปเลย2แพ็คเนาะ ปั๊บ รอนะครับรอมันหักก่อน หักกับเพื่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับคือซื้อแล้วมันจะหน่วงอ่ะ มันต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ หายยังหายยัง <laughs> นี่นะซื้อมานะครับ2ชุดเนาะ2ชุดก็20แพ็ค เริ่มได้ไหม เริ่มเลยนะครับเริ่มเลยโอ๊ยยังค้างอยู่นะทุกคนรอแป๊บนึง หายยังจ้ะน่าจะหายแล้วอ่ะมา ฮึบ ว้าว <laughs> จีเก่า กุญแจไม่ออกเลยนะ ออกแต่จี้เก่านะครับ มาแล้ว1กุญแจ2กุญแจกับจี้เก่าๆ3กุญแจกับจี้เก่าๆ กุญแจนะครับ จี้เก่าๆทั้งนั้น จี้เก่าทั้งนั้นนะครับ อีเวนต์เนี่ย ผมว่าผู้เล่นใหม่น่าลงทุนนะเนี่ย บางทีมันได้จี้ เก่าๆบางจี้ที่ยังใช้ได้ไง <laughs> แต่ว่า ยังไม่เจออะไรที่ดีๆเลยนะ กุญแจ เฮ้ยกุญแจออกเบิ้ลๆหน่อย กุญแจ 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 กุญแจเอ๊ะทำไม ได้แต่จี้เก่าจี้ใหม่ๆไม่ออกเลยนะครับ double กุญแจโอ้โหเพิ่งจะ double นะ ไม่มีอะไร ที่เก่าอ่ะ เนี่ย <coughs> ตัวใหญ่จะออกเป็นจี้เก่าเอ้ยอย่างนี้ก็ไม่น่าสุ่มมาดิ คือจี้ใหม่ไม่ออกเลยอ่ะ เนาะ โอ้กุญแจออกยากเลยนะ 9,000 ใช่ไหม2 ชุด 9,000 ได้กุญแจมาเท่าไหร่เนี่ย14 อัน14 อัน14 อันอ้าว14 อันโอ้ ขาดอีก8 อันเหรอถึงจะได้เนี่ยแม่มดปิดผนึกเนี่ย <laughs> ยากนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาเพชรสัก1,000ก่อนนะ เพชร1,000เหรอ เพื่อจะได้สุ่มอีกชุดหนึ่งไง มีไหมเพชร1,000ผมมี นี่ไง1,000ปั๊บ แป๊บนะแป๊บนะ ปั๊บ คือดีหลักผมน่าจะมีหมดแล้วอ่ะน่าจะข้ามอ่ะ <laughs> ไอ้ที่หลักน่าจะผ่านนะปั๊บ อาจจะซื้อ ไอ้นี่เนี่ยวัตถุดิบที่ dark อ่ะ เนี่ยอาจจะซื้อเนี่ย349คือผมมีบางจี้อ่ะ ที่เป็นจี้ธรรมดาใช่ไหมถ้าผมซื้ออันนี้ไปปั๊บผมก็ไปอัปเกรดให้เป็น dark เลย อาจจะลงทุนเติมอันนี้ ไอ้ที่หลักนะ รอแป๊บนึง หายยัง โอเค ตุ่มเลยนะ เฮ้ย อุ้ย มีตุ๊กตาซัมเมอร์อุ้ยที่เนี้ยดีนะครับ เอาไว้เล่นด่านนั่นน่ะ ด่าน ชื่อด่านเลยนะ ด่านแม่มด เออ ฮะ แจเอาหน่อยลูกกุญแจ เออ double กุญแจนะ ได้แต่จี้เก่าๆอ่ะ โอ้โห จี้เก่า กุญแจ จี้เก่า กุญแจ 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 โอ้ย อีเวนต์เนี่ย ได้แต่จี้เก่าอ่ะ ไม่น่าลงทุนนะทุกคน เออ ไม่น่าทำอ่ะ แต่ถ้าใครอยากจะได้พวกใบอ่ะ มันก็น่าทำอยู่ไง ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดจะสุ่มเผื่อว่า มันจะได้จี้พวกจี้ใหม่ๆอ่ะ ผมว่าไม่น่าหา ไม่น่าลงทุนทำอ่ะ แต่ถ้าขาดบางจี้อ่ะ มันน่าทำอยู่ไง ใช่ไหม อย่างขาด เนี่ยใบ หรือไม่ก็หมวกลอยฟ้า ใช่ไหม หรืออยากจะได้เนี่ย แม่มดปิดผนึก หรืออยากจะได้จี้ป้องกันขโมยเบิ้ลที่เป็นหมวกอ่ะ มันก็น่าลงทุน เออ แต่ถ้าจะแบบว่าหวังผลแบบว่า <laughs> สุ่มได้จี้ใหม่ๆ จี้อื่นเงี้ย โอ้ไม่น่าลงทุนนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ใช้เพชรกันอย่างประหยัดนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บ๊ายบาย